สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในคาบวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในเรื่องศาสนาในประเทศไทย เราอยู่กันที่มาตรฐาน ส หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้าทับสอง สรุปพุทธประวัติตั้งแต่เสด็จกรุงกบิลพัสดุ์จนถึงพุทธกิจ หรือประวัติศาสดาที่ตนนับถือตามที่กำหนดนะคะ ในตัวชี้วัดมาตรฐาน ส หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้าทับสอง เนี่ยนะคะ สิ่งสำคัญก็คือให้นักเรียนนะคะ สรุปความสำคัญของศาสนาต่างๆในประเทศไทย ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน สี่ ศาสนานะคะ ได้แก่ พระพุทธศาสนา ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ และศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะ ขั้นตอนการเรียนออนไลน์ยังเหมือนเดิม หนึ่ง นักเรียนจะต้องมีหนังสือแบบเรียนอจท สอง ต้องศึกษาตัวชี้วัด สาม ศึกษาบทเรียน และ สี่ ทำแบบฝึกหัดและแบบทดสอบตามที่คุณครูกำหนดนะคะ ในส่วนของตารางสอนวันนี้เราเจอกันวันจันทร์คาบที่ สี่ เวลา สิบสองจุดสามศูนย์ ถึง สิบสามจุดสามศูนย์ นะคะ เป็นการเฉลยแบบทดสอบนะคะ ที่คุณครูบอกไว้ตั้งแต่คาบเรียนที่แล้ว ขั้นตอนแรกคือการสรุปสาระสำคัญนะคะ ของความสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ แบ่งเป็นสองส่วนใหญ่ๆด้วยกันก็คือ หนึ่ง พระพุทธศาสนาเนี่ยมีความสำคัญในส่วนที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะคะ เพราะว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยได้ก่อให้เกิดมรดกทางวัฒนธรรม เช่นประเพณี และการดำเนินชีวิตของสังคมไทยของเรานะคะ ในส่วนที่สองคือเป็นหลักในการพัฒนาชาติ เพราะว่าพระพุทธศาสนานะคะ สอนให้เราเป็นคนดี เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ มีคำถามว่าถ้าตอบไม่ตรงกับคุณครูทุกตัวอักษรถูกต้องไหม ถูกต้องนะคะ สามารถตอบเป็นแบบอื่นได้ แต่ว่าต้องเป็นคำตอบที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้การเรียนออนไลน์เนี่ยเป็นที่คุ้นชินกับทุกคนแล้วนะคะ แหล่งข้อมูลและความรู้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้คุณครูประจำวิชาป้อนให้ นักเรียนอาจจะสามารถศึกษาจากวิดีโอเก่าๆของ ดี แอล ที วี นะคะ หรือว่าแค่พิมพ์หัวข้อชื่อเรื่องที่นักเรียนลงไปในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็จะมีวิดีโอต่างๆเนี่ยขึ้นมา นักเรียนสามารถทำความเข้าใจ แล้วก็สรุปมาเป็นคำตอบนะคะ ของแบบเรียนเรา การเรียนวิชาสังคมศึกษา ป ห้า ของเราคุณครูยึดแบบเรียนอจทเป็นสำคัญนะคะ คือเราจะเรียนตามหนังสือเลยเพื่อสะดวกต่อการวัดและประเมินผลนะคะ และเก็บคะแนน เพราะเราไม่รู้ว่าโควิดจะอยู่กับเรานานแค่ไหน ระยะเวลานานเท่าใดเราจะกลับมาเจอกันในห้องเรียนตามปกตินะคะ เพราะฉะนั้นให้ยึดตามหนังสือเป็นหลักนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกรอบที่สอง เรื่องศาสนาต่างๆนะคะในประเทศไทย เราเรียนไปด้วยกันสี่ศาสนานะคะ ก็คือศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม และศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งเรียกสั้นๆว่าศาสนาฮินดูนะคะ ในส่วนนี้คุณครูจะให้นักเรียนสรุปเป็นสามหัวข้อใหญ่ ตามตารางที่คุณครูใส่ไว้ในสไลด์นี้เลยนะคะ นักเรียนจะได้กลับมาดูได้นะคะ หนึ่ง ศาสนาบุคคล หมายถึงบุคคลผู้ทำหน้าที่สืบทอดศาสนานั้นๆนะคะ คุณครูขออนุญาตไม่พูดถึงศาสดา เพราะเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าแต่ละศาสนาเนี่ยมีศาสดาอะไรนะคะ จากการเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่สองนะคะ ในวิดีโอก่อนๆนั้น ก่อนหน้านั้นนะคะ มาดูพุทธศาสนา ศาสนาบุคคลที่สำคัญของศาสนาพุทธได้แก่พระสงฆ์ แน่นอนว่าไม่มีใครไม่รู้จักพระสงฆ์นะคะ ศาสนาวัตถุหมายถึงสิ่งของที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเป็นสิ่งที่เคารพบูชานะคะ ของศาสนาพุทธก็ได้แก่พระพุทธรูป ต่อไปนะคะ ศาสนสถาน หมายถึงสถานที่หรือสิ่งก่อสร้างที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรม หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนานั้นๆ เช่น ศาสนาพุทธก็ได้แก่วัด โบสถ์ วิหารนะคะ เราไปทำบุญที่วัด แต่เราทำการอุปสมบทหรือว่าบวชพระที่โบสถ์นะคะ ต่อมาศาสนาคริสต์ ผู้ที่สืบทอดศาสนาคริสต์หรือว่าศาสนาบุคคลก็ได้แก่บาทหลวงนะคะ จะเป็นผู้ที่ทำพิธีต่างๆ ศาสนาวัตถุที่สำคัญก็คือไม้กางเขนนะคะ คงไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ไม้กางเขนเนี่ยถูกเอามาทำเป็นเครื่องประดับมากที่สุดเลยนะคะ ศาสนสถานที่สำคัญของศาสนาคริสต์ก็คือคริสตจักรก็คือสถานที่ที่ทำพิธีกรรมนั่นเองนะคะ ต่อมาศาสนาอิสลาม ศาสนาบุคคลได้แก่อิหมัมนะคะ ศาสนาวัตถุนะไม่มี ศาสนาอิสลามเนี่ยสอนให้ไม่ยึดเหนี่ยวกับศาสนาวัตถุ ถ้านับถือศาสนาอิสลามห้อยพระพุทธ ห้อยพระได้ไหม ห้อยสร้อยพระได้ไหม ตอบว่าไม่ได้นะคะ ต่อมาศาสนสถานนะคะ ของศาสนาอิสลามได้แก่มัสยิด ศาสนาสุดท้ายคือศาสนาพราหมณ์ฮินดู หรือเรียกสั้นๆว่าศาสนาฮินดูนะคะ ศาสนาบุคคลที่สำคัญคือพราหมณ์ ศาสนาวัตถุได้แก่เทวรูป ศาสนสถานได้แก่เทวสถานนะคะ ต่อไปมาดูเฉลยแบบทดสอบที่หนึ่งนะคะ ข้อหนึ่ง ให้นักเรียนวงกลมลงไปในแบบเรียนเลยนะคะ แล้วถ้าหากว่านักเรียนตอบถูก ให้นักเรียนขีดถูกด้วยปากกาสีแดงหรือดินสอได้ ถ้านักเรียนขีดผิดนะคะ ก็ให้นักเรียน ถ้านักเรียนวงกลมตอบให้นักเรียนกากบาทในข้อที่ถูกนะคะ คือทำให้นักเรียนทราบให้ได้ว่าข้อที่ถูกเนี่ยมันคืออะไร ข้อหนึ่งนะคะ โจทย์ถามว่ามรดกทางวัฒนธรรมในประเทศไทย ข้อใดเกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์นะคะ ศาสนาคริสต์ ตอบข้อสี่นะคะ อาสนวิหารอัสสัมชัญ อาสนวิหารอัสสัมชัญมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโบสถ์อัสสัมชัญนะคะ ดูในรูปภาพที่คุณครูค้นหามาให้นะคะ หน้าตาสวยงามมากๆเลย โบสถ์นะคะ อัสสัมชัญเนี่ยเป็นสถานที่เป็นโบสถ์ที่สวยที่สุดนะคะ ในประเทศไทยเขาตั้งอยู่ที่เลขที่ ยี่สิบสาม ซอยเจริญกรุง สี่สิบ เขตบางรัก กรุงเทพ ถ้าโควิดจากเราไปแล้ว นักเรียนก็สามารถที่จะไปเที่ยวชมได้นะคะ ต่อไปข้อสองถามว่าเหตุการณ์ใดเกี่ยวข้องกับพุทธกิจสำคัญในด้านยาปัฏฐจริยานะคะ พุทธกิจที่สำคัญเนี่ยมีอยู่ห้า ห้าอย่างนะคะ พุทธกิจหมายถึงกิจวัตรที่พระพุทธเจ้าทรงปฏิบัติในแต่ละวันนะคะ สรุปได้ดังตาราง ในส่วนข้อสองนะคะ ตอบข้อสาม การแสดงธรรมโปรดพระประยุรญาตินะคะ ต่อมาข้อสาม การบำเพ็ญพุทธจริยาของพระพุทธเจ้าแสดงให้เห็นถึงคุณธรรมที่ควรเอาเป็นแบบอย่างในด้านใดนะคะ ให้นักเรียนดูพุทธกิจที่สำคัญที่คุณครูนำเสนอในสไลด์นี้นะคะ ตอนที่หนึ่ง ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเวลาเช้าเสด็จไปโปรดสัตว์เป็นรายบุคคล เวลาบ่ายนะคะ ก็แสดงธรรมแก่ประชาชนทั่วไป เวลาค่ำก็ทรงพระราชทานพระโอวาทแก่พระสงฆ์สาวก เวลาเที่ยงคืนก็ทรงตอบปัญหาธรรมะกับเทวดา และเวลาใกล้รุ่งก็ทรงพิจารณาดูว่ามีผู้ใดที่สามารถบรรลุธรรมได้นะคะ เพื่อจะเสด็จไปโปรดอีก จะเห็นได้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทำหน้าที่เผยแผ่พระศาสนาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็แสดงถึงคนที่มีความเสียสละ ต้องการให้คนอื่นพ้นทุกข์นะคะ เป็นคนประเภทไหนนะคะ ก็ตอบข้อสี่ มีความเสียสละไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยนะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงตรัสรู้แล้วจึงแสดงธรรม พระองค์ตรัสรู้หลุดพ้นจากห้วงทุกข์แล้วนะคะ ก็อยากให้ บุคคลอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพระองค์เนี่ยหลุดพ้นจากห้วงทุกข์ไปด้วยนะคะ ต่อมาข้อสี่ มรดกทางวัฒนธรรมด้านจิตใจที่มีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนาคือข้อใด ตอบการกราบการไหว้นะคะ ต่อไปข้อห้า พระคัมภีร์ทางศาสนาในข้อใดกล่าวถูกต้อง อ่า ให้นักเรียนดูสไลด์นี้ นะคะ ด้านบนจะเป็นศาสนาต่างๆ ด้านซ้ายมือก็คือจะเป็นศาสดาคัมภีร์สาวก ศาสนสถานพิธีกรรมและสัญลักษณ์นะคะ ถ้านักเรียนจำตารางนี้ที่คุณครูโชว์ไว้ในสไลด์นี้ให้ได้นะคะ นักเรียนจะ ตอบคำถามในเรื่องที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ถูกต้องหมดเลยนะคะ คุณครูมั่นใจ ก็มาดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อห้า ข้อหนึ่ง คัมภีร์อังกุรอาน ตรงกับศาสนาอิสลาม เอ๊ะ ถูกต้องไหมนะ เราก็มาดูศาสนาอิสลาม อยู่ตรงไหนศาสนาอิสลามนี่นะคะ ศาสนาอิสลาม แล้วเราก็มาดูช่องคัมภีร์ปุ๊บ ตรงกันไหม อันกุรอานนะคะ ถูกต้องไหมเอ่ย คัมภีร์อันกุรอานศาสนาอิสลาม อ่า ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อห้าตอบข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อหก ศาสนาคริสต์มุ่งเน้นในเรื่องใด ศาสนาคริสต์จะมีความโดดเด่นมากเลยในเรื่องอะไร ให้เวลาคิด ตอบข้อสาม มีความรัก ความเมตตานะคะ ต่อผู้อื่น ทุกๆวันวาเลนไทน์นะคะ นักเรียนก็จะไปเสกสรรดอกไม้ เสกสรรหัวใจมาทำการแปะกันนะคะ นั่นแหละ เป็นมรดกอย่างหนึ่งที่ศาสนาคริสต์ทิ้งไว้ให้เรานะคะ ก็คือการแสดงความรักนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อเจ็ด ศาสนาใดไม่มีศาสดา อ่า ก่อนหน้านี้คุณครูก็พูดไปแล้วในสไลด์แรกๆนะคะ ตอบข้อสี่ ศาสนาฮินดูนะคะ ไม่มีศาสดานะคะ ต่อไปข้อแปด พระเจ้าสูงสุดของมุสลิมคือใคร ตอบข้อสอง พระอัลลอฮ์นะคะ หรือบางหนังสือบางเล่มนะคะ จะเขียนว่าพระอัลลอฮ์ก็เหมือนกันนะคะ ต่อไปข้อเก้าและข้อสิบนะคะ ในแบบฝึกให้นักเรียนอ่าน ข้อความสั้นๆ สรุป จับใจความ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ ในข้อความระบุว่าเดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังนะคะ สอนให้เข้าใจถึงไตรลักษณ์ รู้เท่าทันจิต และการปรุงแต่งเข้าใจสภาวะเหตุและปัจจัยของทุกข์ และวิถีทางพ้นทุกข์ โดยสั่งสอนให้ผู้ที่สามารถมองเห็นธรรม ให้เข้าใจธรรมได้ ทุกข์มาอีกแล้วทุกข์ คุณครูได้พูดถึงเรื่องทุกข์ไปแล้วแหละนะคะ ง่ายมากเลยพอมีคำว่าทุกข์นะคะ ข้อเก้าถามว่าศาสนาที่มีการสอนตามข้อความนี้หมายถึงศาสนาใด ศาสนาที่สอนเรื่องทุกข์ เรื่องการดับทุกข์ แน่นอนตอบข้อสอง พระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสิบข้อสุดท้าย ใครปฏิบัติตามหลักคำสอนนี้ก็คือหลักการหลักคำสอนที่ให้พ้นทุกข์นั่นเองนะคะ ข้อหนึ่ง แก้วเก็บสะสมโบราณวัตถุเพราะกลัวสูญหาย พ้นทุกข์ไหม ไม่พ้นทุกข์นะคะ เป็นปู่โสมเลย เฝ้าทรัพย์สะสมนู่นนี่นั่น กลัวให้มันสูญหายนะคะ แล้วเราเป็นประชาชนคนธรรมดาไม่มีสิทธิ์ที่จะสะสมโบราณวัตถุนะคะ ข้อหนึ่งไม่ถูกต้อง ข้อสอง หน่อยอ่านหนังสือจนดึกทำให้ตื่นสายมาโรงเรียนสาย การอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนเป็นเรื่องที่ดี แต่หน้าที่หลักของนักเรียนคือนักเรียนต้องมาโรงเรียน เพราะคุณครูจะเช็คเวลาเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นหน่อยปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองไม่สมเหตุสมผลนะคะ นอนดึกก็เลยมาโรงเรียนไม่ทันนะคะ ข้อนี้ก็ไม่ถูกต้อง ต่อมาข้อสาม ต้องทำพิธีสะเดาะเคราะห์ เพราะประสบอุบัติเหตุบ่อย เราไม่รู้ว่าโต้เนี่ยเขาประสบอุบัติเหตุอะไร แต่ว่าเขาทำพิธีสะเดาะเคราะห์นะคะ มันถูกต้องไหมคะ ถ้าหากว่าใช้หลักพระพุทธศาสนา หลักอริยสัจสี่นะคะ เคราะห์เนี่ยทำให้ต้องเป็นทุกข์ ต้องจะต้องไปหาสาเหตุของของเคราะห์ของอุบัติเหตุ เช่นขับรถเร็วหรือว่าวิ่งเร็วลงบันไดวิ่งบนอาคารเรียนแล้วหกล้มบ่อย ไปชนเสาปูน หัวแตกนะคะ นั่นคือการประสบอุบัติเหตุของโต้ง ต้องต้องแก้ที่ต้นเหตุ ต้องต้องไม่วิ่งบนอาคารเรียนเดินเร็ว ถูกต้องไหมคะ ต้องก็จะไม่ล้มไม่ชนเสานะคะ เพราะฉะนั้นข้อสามก็ยังไม่ถูกไปสะเดาะเคราะห์นะคะ ไม่ได้ทำให้อุบัติเหตุลดลงแต่อย่างใด มาดูข้อสี่นะคะ ข้อสี่ ต้นเล่นกีฬาไม่เก่งจึงขยันฝึกซ้อมจนได้เป็นตัวแทนของโรงเรียน อ่า ตอนแรกทุกข์ของต้นก็คือเขาเล่นกีฬาไม่เก่ง เขาก็ไปหาสาเหตุแห่งทุกข์ เอ๊ะ ทำไมเขาเล่นไม่เก่ง อ๋อ อ่อนซ้อมแน่ๆเลย พอเขารู้สาเหตุแห่งทุกข์แล้วเขาก็แก้ไขที่สาเหตุ ในเมื่ออ่อนซ้อมก็ต้องซ้อมบ่อยๆนะคะ พอเขาซ้อมบ่อยๆ เขาก็เก่ง ถ้าเราทำอะไรนะคะบ่อยๆ เรามีความคุ้นชินกับสิ่งนั้น เราก็จะมีความชำนาญ ชำนาญมากๆก็กลายเป็นเชี่ยวชาญ เชี่ยวชาญมากๆก็กลายเป็นเก่งนะคะ นักเรียนลองอ่านหนังสือพระพุทธศาสนาตอนที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ลองอ่านดูสักสิบรอบ รอบนี้คุณครูเชื่อว่า สิบ ข้อเนี่ย ถ้านักเรียนมีความซื่อสัตย์สุจริตต้องมีคนตอบผิดบ้าง คงไม่มีคนตอบถูก สิบ ข้อทุกคนเป็นแน่แท้นะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนกลับไปอ่านใหม่แค่สองรอบ และกลับมาทำใหม่ คุณครูเชื่อว่านักเรียนจะต้องได้คะแนนมากกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น ถ้าเราไม่เข้าใจแบบเรียน วิชาอะไรก็ตาม เราก็แค่กลับไปศึกษาใหม่ ทุกวันนี้นะคะ เทคโนโลยีอยู่ใกล้ๆเรานะคะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปอ่านก็ได้ เราก็ไปศึกษาเรื่องราวที่คุณครูมาบันทึกวิดีโอต่างๆ สอนเรื่องราวต่างๆไว้ให้นักเรียน นักเรียนก็อาจจะมีความเข้าใจมากขึ้น ไม่ต้องอ่านแต่ฟังเอา แล้วการฟังก็ฟังได้หลายรอบนะคะ เสร็จแล้วก็มาทบทวนทำแบบฝึก เหมือนที่คุณครูพยายามฝึกให้นักเรียนทำนะคะ นักเรียนก็จะมีความคุ้นชินนะคะ มีความเก่ง แต่การเรียนพุทธศาสนานะคะ ไม่ได้สอนให้นักเรียนเป็นคนเก่งอย่างเดียว สิ่งที่คุณครูอยากให้นักเรียนมีหลังจากเรียนพุทธศาสนา เรียนหลักธรรมต่างๆ จบแล้วก็คือการมีความเข้าใจในคำสอนนั้นๆนะคะ เช่น ถามตัวเองว่าตอนนี้เราทุกข์เรื่องอะไร เราหาสาเหตุของมันให้ได้ เราไปแก้ที่สาเหตุ ความทุกข์อาจจะไม่หมดไปในทันทีทันใด แต่ความทุกข์จะลดลงนะคะ เช่น ตอนนี้ความทุกข์ของเราคือเราไม่ได้เจอกันนะคะ คุณครูกับนักเรียนไม่ได้เจอกันในห้อง ทุกข์มากๆเลย สาเหตุก็คือไม่ได้เรียน สาเหตุก็เป็นโควิดนู่นนี่นั่น เราก็หาวิธีการดับทุกข์ เราจะเรียนอย่างไรนะ โดยที่เราเนี่ยไม่ได้เจอกัน อ่า เราเรียนออนไลน์ เรียนในหนังสือนะคะ มันก็บรรเทาความทุกข์ลงไปได้บ้าง แต่อาจจะยังไม่หมดนะคะ ตอนนี้ ถ้าจะหากจะให้ทุกข์ของเราหมดไปก็คือเราจะต้องค้นพบยาที่มาฆ่าเชื้อโควิดได้ และทำให้โควิดเป็นไข้หวัดธรรมดานะคะ เหมือนไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดตามฤดูกาล ไม่น่ากลัว เป็นแล้วไม่ถึงกับตาย แค่ไอคอแคกนะคะ ถ้าถึงวันนั้นเราก็จะไปเจอกันในชั้นเรียนได้เป็นปกตินะคะ ซึ่งคุณครูก็หวังว่าวันนั้นนะคะ มันจะมาถึงโดยเร็ว สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงจะฝากไว้เท่านี้ ในเรื่องต่อไปนะคะ เป็นเรื่องหลักธรรมของศาสนาต่างๆ เราก็จะเรียนกันทีละหลักธรรมนะคะ สังคมศึกษาเนี่ยคุณครูจะบอกเสมอว่าคุณครูจะสอนเฉพาะหัวใจสำคัญของแต่ละเรื่อง อย่างหัวใจสำคัญของเรื่องนี้นักเรียนไปดูตารางที่ผ่านมาสไลด์ก่อนหน้านี้ ถ้านักเรียนสามารถจำตารางนั้นได้ ทำความเข้าใจตารางนั้นได้นะคะ บทเรียนที่หนึ่งเนี่ยนักเรียนเข้าใจแล้ว เราไม่ต้องเรียนเยอะอะไรมากมายนะคะ ต่อมาเนี่ยคุณครูจะสอนหลักธรรมทีละหลักธรรม แต่ตอนนี้นะคะก็ให้นักเรียนกลับไปเฉลยแบบฝึกหัดของตัวเองให้ถูกต้อง ในวันที่เรามาเจอกันนะคะ แบบเรียนจะต้องเรียบร้อยผ่านการเฉลยมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เขียนคะแนนให้ตัวเองด้วยความซื่อสัตย์ไว้ข้างบนอย่างเรียบร้อย คุณครูจะมีวิธีทดสอบนักเรียนอีกเมื่อเราเจอกันนะคะ วันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ